ก็จะได้ยินเสียงพัดลมนะครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ติดตามท่านผู้ชม CHANGOK TOUR ONLINE ทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วในช่วงชะโงก DIY นะครับจะพาวันนี้จะพาทุกท่านมาชะโงก DIY ในการเปลี่ยนไฟนะครับหลอด fog lamp นะครับหรือหลอดไฟตัดหมอกในรถตระกูลที่ใช้โคมไฟหรือหลอด headlight ของไม่ใช่หลอดหลอดหลอดโคมไฟหรือ headlight ที่เป็นขั้ว เอช สิบเอ็ด สามารถเอา LED รุ่นนี้ไปใส่ได้หมดนะครับ วันนี้เนี่ยจะพา DIY สำหรับรถ Mitsubishi ปาเจโร่ Sport นะครับ ที่ใช้ขั้ว เอช สิบเอ็ด ก็คือเกือบทุกรุ่นนะนะครับก็ใช้ขั้ว เอช สิบเอ็ด หมดแล้วก็ ไททันก็ใช้นะครับแล้วก็ รถรุ่นต่างๆที่ใช้ขั้ว เอช สิบเอ็ด รวมถึง Isuzu All New นะครับก็ใช้โคมไฟซึ่งเป็นไฟต่ำขั้ว เอช สิบเอ็ด เหมือนกันซึ่งถ้าท่านเคยติดตามคลิปผมนะครับก็จะทราบว่าเดิมผมก็เคยพานะครับอัปเกรดสำหรับหลอด LED Headlight นะครับไฟต่ำของ Isuzu Isuzu All New นะครับ Isuzu All New ซึ่งเป็นหลอดลักษณะเช่นเดียวกันแต่วันนี้จะอธิบายถึงความต่างตัวนั้นนะครับความสว่างนะครับค่าลูเมนนะครับเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะตัวนี้อยู่ที่ แปดพัน ลูเมนต่อหลอดแต่ตัวนั้นอยู่ที่ สามพันหกร้อย ลูเมนต่อหลอด ก็แสดงว่าตัวนี้นะครับสว่างกว่าเกือบสองเท่าแต่นะครับ ตัวนี้ด้วยความสว่างของเขามันสูง อายุเขาก็จะสั้นกว่านะครับ ตัวนี้อายุแค่ สามหมื่น ชั่วโมง แต่หลอดตัวนั้นที่รุ่นที่ผมพาทุกท่านรีวิววันนั้นนะครับ อายุ หนึ่งแสน ชั่วโมง ซึ่งฉันใดฉันนั้นนะครับ ท่านต้องการสว่างมากเท่าไหร่นะครับ อายุการใช้งานก็จะสั้นลงนะครับ ถ้าท่านต้องการอายุการใช้งานที่นานขึ้นนะครับ ความสว่างค่าความเข้มของแสงก็จะต่ำลงเท่านั้นนะครับ ท่านก็สามารถเลือกได้ตามที่ตัวเองต้องการนะครับสำหรับวันนี้จะพาทุกท่าน DIY นะครับ DIY ใส่นะครับ เปลี่ยนหลอดไฟนะครับ ซึ่งเป็นหลอดไฟขั้ว เอส สิบเอ็ด ใน Fog Lamp ของ Isuzu ไม่ใช่ Isuzu สิ ของ Mitsubishi ปาเจโร่ Sport Mitsubishi ไทรทัน แล้วก็รวมถึงรถทุกประเภทที่ใช้ขั้ว เอส สิบเอ็ด สามารถเอารุ่นนี้ไป ใส่ได้เลยนะครับสำหรับสินค้าตัวนี้นะครับ ผมก็ได้มาจาก Banggood เช่นเคย ก็ขอขอบคุณ Banggood ที่ส่งสินค้ามาให้ เรา DIY อย่างสม่ำเสมอนะครับ ซึ่งหลอดรุ่นนี้มีข้อดีอย่างที่ผมบอกนะครับ ค่าความสว่างนี่ทะลุทะลวงนะครับ เกือบเขาเรียกว่าอะไรแบบสุดๆเลยล่ะนะครับ ก็คือเทียบเท่าชิปของ Philips เลยนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่แบบ ให้ความเข้มของแสงที่แบบสูงมากนะครับ แปดพัน ลูเมนเทียบเท่ากับหลอดที่เราเคยเอามา DIY เกือบเท่าสองหลอดต่อหนึ่งหลอดเลยนะครับ แต่ชั้นใดชั้นนั้นก็คืออายุการใช้งานมันก็แค่ สามหมื่น ส่วนไฟนะครับ ก็คือใช้เหมือนกันนะครับ เก้าถึงสามสิบสอง โวลต์ใช้ได้หมด รถเล็กรถใหญ่ ถ้าเป็นขั้ว เอส สิบเอ็ด ท่านสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็การระบายความร้อนของเขานะครับ ตัวนี้จะค่อนข้างหนักนะครับ ตามด้วยเหตุที่ว่า ชิปเขามันใหญ่นะครับ แล้วก็ความเข้มของแสงมันสูงนะครับ ความร้อนมันก็สูงตามมานะครับ ก็จะระบายความร้อนด้วยพัดลมแล้วก็ฮีทซิงค์นะครับ ก็ประมาณนี้ก็จะเป็นขั้วซึ่งเป็นขั้วบวกลบเท่านั้นนะครับสำหรับ ขั้ว Headlight เอส สิบเอ็ด สำหรับ แอล อี ดี นะครับ กลุ่มนี้นะ แล้วเรามาทำความรู้จักกันก็คือเจ้าหลอดตัวนี้นะครับ แล้วก็รุ่นกล่องแพ็กเกจที่เขาให้มาก็ค่อนข้างสวยพอสมควรนะครับ ก็จะให้ดูกล่อง ก็แพ็กเกจมาอย่างดีนะนะครับ เป็น แอล อี ดี Headlight ท่านสามารถเอาไปใส่ Headlight ของขั้วโปรเจคเตอร์ของ Isuzu All New ก็ได้นะครับ หรือรุ่นไหนที่ใช้ขั้ว เอส สิบเอ็ด เป็นสามารถใช้เป็น Headlight ได้เลย ซึ่งเอาไปใส่ไฟตัดหมอกนะครับ บางท่านเป็นโคมโปรเจคเตอร์ก็สามารถใช้ เอส สิบเอ็ด ตัวนี้ไปใส่ได้นะครับ หรือเป็นโคมกระจกทั่วไปอย่างที่เป็นรุ่นก่อนๆหรือรุ่น ปาเจโร่ ใช้อยู่ก็ เป็น เอส สิบเอ็ด ก็สามารถใส่ได้นะครับ นี่เป็นแพ็กเกจมาอย่างดีนะครับ จะทุกท่านดูเนาะ นี่นะครับ ก็ตามบอกนะครับ เป็น เอส สิบเอ็ด นะครับ อันนี้ก็คือชิปนะครับ ซี โอ บี นะ อ่า ประมาณนี้นะครับ ชิป ซี โอ บี ก็คือจะมีเลนส์ในตัวนะครับ ทุกท่านมันคล้ายๆคลีนั่นแหละมันจะให้ความสว่างมากนะ แล้วก็ดูทั่วไปอย่างที่ผมบอกนะครับก็คือ หลอดขั้นต่ำจะใช้กำลัง ยี่สิบหก วัตต์ นะครับถึง สามสิบหก วัตต์ตัวนี้มันเป็นเลนเดียวนะครับก็คือออกแสงเดียว เอส สิบเอ็ด มันจะต้องตัว High นะครับ สามสิบหก วัตต์ตลอดนะครับค่อนข้างสูงแล้วก็ไฟ เก้าถึงสามสิบสอง โวลต์อย่างที่บอกนะครับต่อหลอดนี่โอ้โหทึ่งมากนะทึ่งมากนะครับ แปดพัน ลูเมนตลอดนะครับแล้วก็ แต่ว่าก็ต้องทำใจนะครับ สามหมื่น ชั่วโมงนะครับแล้วก็ทนความร้อนอะไรทั่วไปนะครับลบสี่สิบถึงเก้าสิบองศาเซลเซียสนะครับมาดูในคู่มือกัน นะครับ ก็เป็นก็จะมีบอกถึงวิธีการติดตั้งเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็แค่บิดซ้ายบิดขวาออกเท่านั้นเองครับง่ายๆสำหรับขั้ว เอส สิบเอ็ด จะไม่ยากเลยนะครับ ถ้าเป็นบางรุ่นที่จะต้องถอดก็จะมีหกเหลี่ยมใช้หกเหลี่ยมในการถอดแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับอยู่ที่ โคมของแต่ละยี่ห้อก็อย่างที่บอกนะครับตัวนี้สามสิบหกวัตต์นะครับเก้าโวลต์ถึงสามสิบสองโวลต์นะครับ แปดพัน ลูเมนต่อหลอดโอ้โหแม้ทั้ง low ทั้ง high ออกเท่านี้หมดเลยนะครับ อ่าอันนี้ rate ก็คือหก หกห้าเนี่ยก็ พูดง่ายๆก็คือหกอ่าอุณหภูมิสีนะครับ หกพันห้าร้อย นะครับนี่ไง หกพันห้าร้อย เค นะอยู่ในกลุ่มอ่า Color Temperature นะครับก็ หกพันห้าร้อย เค นะครับเป็นชิปกลุ่ม C ซี โอ บี ชิปนะครับ อ่าก็ สามหมื่น ชั่วโมงตามที่พูดนะครับก็โค้ดของเขาขั้วก็คือ หกศูนย์หกสาม นะครับอุณหภูมิก็ตามที่บอก ก็เป็นหลอดที่น่าใช้หลอดหนึ่งนะครับถ้าท่านสนใจอะไรยังไงผมก็จะใส่ลิงก์ที่มาที่ผมได้มาตัวนี้ไว้ที่ด้านล่างคลิปนะครับเดี๋ยวเราไปติดตั้งกันเลยชะโงกตัวลายความสุขอยู่ที่การปล่อยวางครับติดตั้ง อัปเกรดหลอด แอล อี ดี Headlight ในไฟ fog lamp หรือไฟตัดหมอกหรือเอาไปใส่โคมไฟหลักต่างๆท่านสามารถเอาไปปรับได้ใน Isuzu อ่า All New หรือในรุ่นต่างๆที่ใช้ขั้ว เอส สิบเอ็ด สามารถสั่งรุ่นนี้ที่อยู่ใต้คลิปนี้เนี่ยเอาไปใช้อ่า เอาไปปรับใช้ได้เลยนะครับเป็นหลอดที่ค่อนข้างที่ดีมีคุณภาพแล้วก็โอเคเลยแล้วขนาดก็ไม่ยาวมากก็สามารถปรับให้สมดุลกับโคมไฟรูปแบบลักษณะต่างๆได้เลยนะครับแม้แต่รถเก๋งก็เอาใส่ได้โอเคครับชะโงกตัวลายความสุขอยู่ที่การปล่อยวางครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตาม CHANGOK TOUR ONLINE ทุกท่านนะครับพบกันอีกแล้วในช่วงอ่าชะโงก DIY นะครับวันนี้ชะโงก DIY จะพาทุกท่านมานะครับ DIY ในการเปลี่ยนหลอดไฟ S Light อ่า S Light นะครับ S ฮ่องกงนะ เอส สิบเอ็ด นะครับ Headlight นะครับ ซึ่งอ่าเป็นในวันนี้จะพาทุกท่านนะครับ ทดลองหรือทำ DIY ในการเปลี่ยนนะครับ หลอดเดิมจากเป็นหลอดทังสเตนนะครับ หลอดขดลวดนะครับ เปลี่ยนเป็นหลอด LED ซึ่งเป็น ซี โอ บี ชิปนะครับ ชิปละฝั่งละ แปดพัน ลูเมนนะครับนี่คือค่าความสว่างนะครับ แล้วก็จะพาทำใน fog lamp แล้วก็หรือไฟตัดหมอกของ Mitsubishi ไททัน แล้วก็ Mitsubishi ปาเจโร่ นะครับ ปาเจโร่ Sport ซึ่งไอ้เจ้าขั้ว เอส สิบเอ็ด เนี่ย มันจะมีใช้ในออย่างที่ท่านเคยติดตามในช่องผมนะครับ มันจะมี ขั้ว Headlight หรือไฟต่ำ ซึ่งเป็นไฟโปรเจคเตอร์ของ Isuzu All New ก็สามารถเอาหลอดตัวนี้ไปใส่ได้เลยนะครับ หรือในรถตัวอื่นไม่ว่าจะเป็น Navara Vigo Mitsubishi Mirage Attrage อะไรต่างๆ ที่ใช้ขั้ว เอส สิบเอ็ด ก็สามารถเอาหลอดรุ่นนี้ไปใส่ได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยเฉพาะอ่า Isuzu All New ซึ่งเป็นไฟ Headlight ซึ่งเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ถ้าท่านได้ตามคลิปเดิมผม ซึ่งเป็นการเอา หลอด LED มาใส่เช่นเดียวกัน แต่ตัวนั้นเนี่ยค่าความสว่างของเขาแค่ สามพันหกร้อย ลูเมนต่อ หนึ่ง หลอดนะครับ แต่ตัวนี้ แปดพัน ลูเมนต่อ หนึ่ง หลอด ซึ่งให้ความสว่างมากกว่า สอง เท่านะครับ ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งในการเอาไปใส่ โปรเจคเตอร์นะครับ ซึ่งแต่อย่างไรก็ดีนะครับ อย่างที่ผมบอกมาแล้วว่าอายุการใช้งานจะต่างกัน สอง เท่าเช่นกัน ตัวนี้จะแค่ สามหมื่น ชั่วโมงนะครับ ต่อ หนึ่ง หลอด ตัวนั้นได้ถึงแสนชั่วโมงต่อ หนึ่ง หลอด ซึ่งลืมกันไปเลยนะครับ ก็เอาไปปรับได้เลย แต่ก็ก็ต้องแลกมาด้วยความสว่างนะครับ ซึ่ง ถ้าท่านเอามาใส่ fog lamp ไฟตัดหมอกนะครับ หรือโคม เอส สี่ ทั่วไปธรรมดานะครับ ผมไม่แนะนำให้ท่านใช้ LED ชิปที่มีค่าความเข้ม สูงเกิน แปดพัน แล้วนะครับ ซึ่งมันจะรบกวนเพื่อนร่วมทางแล้วนะครับ แต่ถ้าสูงเกินขึ้นไปเนี่ยเอาสามารถเอาไปใส่ได้ในเลนส์โปรเจคเตอร์ ซึ่งเลนส์โปรเจคเตอร์จะมีการควบคุมแสงเป็นอย่างดี ซึ่งจะไม่รบกวนเพื่อนร่วมทางนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็จะพาทุกท่านมา โอ้โห แดดมาพอดี นะครับ จะพาทุกท่านมา ชะโงก DIY นะครับ เปลี่ยนหลอด fog lamp ซึ่งวันนี้ พระเอกของเราก็คือ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ แล้วก็ Mitsubishi Triton ก็สามารถเอาไปปรับได้เหมือนกัน ก็คือวันนี้ก็จะทำเป็นตัวอย่างใน ขั้ว เอส สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกนะครับ All New ถ้าเป็นเลนส์โปรเจคเตอร์ก็เขาเป็นขั้ว เอส สิบเอ็ด ก็สามารถเอาไปเปลี่ยนได้เช่นเดียวกัน โอเคครับชะโงกตัวลายความสุขอยู่ที่การไปวางอ้อลืมนะครับ ก็ขอขอบคุณ Banggood ที่ส่งสินค้ามาให้เราได้ DIY กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างก็ติดตามกันเลยก็ ผมจะใส่แหล่งที่มาของไอ้เจ้าตัวเนี้ยที่ผมสั่งมาที่ผมได้มาไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ท่านก็สามารถที่จะกดเข้าไป ไปซื้อไปหาได้เลยซื้อง่ายนะครับไม่ได้รับสินค้าทุกตัวเนาะอาจจะรอสัก สิบวันสิบห้าวันก็แล้วแต่เป็นกรณีกรณีไปนะครับโอเค
ครับท่านผู้ชมครับมาพร้อมกับแสงแดดอันสดใสนะครับ
ชะโงกออนไลน์ความสุขอยู่ที่
วันนี้พระเอกของเราก็คือผมจะพาทุกท่านอ่า อ่า DIY นะครับในใน ไฟ fog lamp หรือไฟตัดหมอกของ Mitsubishi ปาเจโร่ Sport นะครับ ซึ่งไอ้ขั้ว เอส สิบเอ็ด เนี่ยไม่ว่าตัวใหม่ตัวเก่าก็ เอส สิบเอ็ด หมดนะครับ ซึ่งท่านก็สามารถอัปเกรดไปเป็นหลอดเขาเรียกว่าอะไร เลนส์โปรเจคเตอร์ตรงนี้ก็ได้ก็เปลี่ยนเลนส์โปรเจคเตอร์ตรงนี้สามนิ้วนะครับ ถ้าจะเปลี่ยน อ่าสามนิ้วก็ไม่แพ้ไฟหน้าเลยนะ ซึ่ง อ่าท่านสามารถเอาไปปรับได้นะครับ ไอ้ขั้ว เอส สิบเอ็ด เนี่ยนะครับมีหลายเจ้าที่ใช้นะไม่ว่าจะเป็น Mirage Attrage นะครับขั้ว S S อ่า เอส สิบเอ็ด หมด แล้วก็ไททันนะครับ อ่าวีโก้อะไรต่างๆนะครับ ส่วนอีซูไม่ใช่นะครับอีซูจะใช้อีกขั้วหนึ่งนะครับ ส่วนอีซูจะใช้ เอส สิบเอ็ด ในอ่าโปรเจคเตอร์นะครับในเลนส์โปรเจคเตอร์ก็ใช้ขั้ว เอส สิบเอ็ด ซึ่งสามารถเอาไปปรับใช้เช่นเดียวกันนะครับ ก็อย่าลืมอ่าสำหรับรุ่นนี้ผมแนะนำเลย เพราะว่าค่าความสว่างกำลังดีเลยใส่เลนส์โปรเจคเตอร์ก็ได้ หรือใส่ไฟตัดหมอกก็ได้นะครับ โอเค ครับสำหรับเจ้าไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ มันจะเป็นบล็อกง่ายๆนะ ไม่ต้องใช้อะไรเลยนะครับ ดึงออกมาตรงๆได้เลยนะครับ เนี่ย กดด้านล่าง ด้านบนก็สามารถที่จะ งัดมันออกมาได้เลยนะครับ เนี่ย ง่ายมาก นะครับ อ่ามันจะไม่มีหักมันเป็น เอ บี เอส อย่างดีนะครับ เพราะเป็นของของแท้ที่มาจากอ่าโรงงานเขาเนี่ยนะครับ เนี่ยจะเป็นไอ้เจ้าปุ่มตรงนี้เองนะครับ จะดึงล่างก่อนหรือบนก่อนก็ได้หมดเลยนะครับ อ่า ก็หลังจากนั้นก็เป็นนะครับ อ่า ระวังขันแล้วก็ระวังมันร่วงลงไปนะครับ อันนี้เป็นน็อตแค่สามตัว สามตัวนะครับ ร่วงลงไปก็ต้องทิ้งเลยละหรือตามยาก ตรงนี้จะเป็นที่ปรับนะครับ ก็อย่างที่บอกต้องอาศัยคนยืนหรือว่าวัสดุในการยืนปรับ ตรงนี้เป็นการปรับไฟนะ ถ้ามันสูงรบกวนเพื่อนร่วมทางเกินไปนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้รถใช้ถนนคนเดียว เราก็ไม่สร้างผัสสะหรือสร้างผลกระทบให้กับผู้อื่นที่ไม่ดีเนาะ สังคมอยู่เย็นเป็นสุขร่วมกันครับ โอเคนี่ เสร็จแล้วก็จะได้มาแบบนี้นะครับสำหรับตัว เอส สิบเอ็ด อ่า เดี๋ยวขออภัยท่านผู้ชมเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ ชนขาตั้งกล้อง ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม อ่าก็บิดได้นะครับ
เดี๋ยวนะ ตรงนี้พอดีว่าผม ใส่ไอ้นี้ไว้นะครับกด ครับก็สามารถกดตรงนี้ได้เลย นี่แล้วก็จะออกมาแล้วนะครับ ตรงนี้เขาเป็นซ็อกเก็ตกันน้ำอย่างดีนะครับ แล้วผมก็พันสายเทปพันสายไฟไปอีกรอบหนึ่งนะครับ สำหรับเจ้าขั้วนี้อ่า ถ้าจะเปลี่ยนเนาะมันก็บิดซ้ายบิดขวาเท่านั้นเองครับ บิดปุ๊บก็ออกมาได้เลยนะครับ ตรงนี้ถ้าจะเก็บไว้ใช้อีกนะครับ ถ้าจะเก็บไว้ใช้อีกก็อย่าพยายามอย่าให้มือโดนมากนะครับ ถ้ามือโดนเนี่ยมันจะมี อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะค่าอะไรต่างๆอ่ามันจะทำให้หลอดเราอายุสั้นเนาะเอาง่ายๆเท่านั้นแหละ ผมก็จำตัวภาษาเรียกไม่ได้ก็ง่ายๆแค่นี้ครับ แล้วก็เก็บหลอดตัวนี้ไว้ใช้อีกได้อีกนะครับ โอเค คราวนี้เราก็จะเปลี่ยนเอา แอล อี ดี ฟังเสียงนกเขานกกระบอกไปนะครับท่านผู้ชมครับ เยอะแยะเลยอยู่ที่บ้าน ก็นะครับนี่เป็นขั้วเอ่อเป็น แอล อี ดี Chip S Light ขั้ว H สิบเอ็ด นะครับ ก็อย่างที่บอกเอาไปใส่ Isuzu All New ก็ได้ ผมแนะนำเลยเฉพาะรุ่นนี้นะครับ ความสว่างกำลังดี แปดพัน ลูเมนต่อหลอดนี่ โอ้โห แม่เจ้านะครับ นี่ตามค่านะครับ นี่ แปดพัน ลูเมนเป็น headlight ได้ด้วย แล้วก็เป็นอ่า fog lamp ได้ด้วยนะครับ ก็เอาโคม ขออภัยครับท่านผู้ชม ก็อ่าเอาโคมมาเลยนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยนี่ มันจะมีอ่าลูกยางกันนงกันน้ำเรียบร้อยนะครับ ใส่เข้าไปเถอะ ถ้าถูกรูมันก็เข้านะครับ แล้วก็บิดคลิกก็เข้าละ นะครับ ครับท่านผู้ชมครับ สังเกตอ่าไอ้มันจะมีก้านขาใหญ่ๆนะ ตรงนี้ก็จะมีบล็อกใหญ่ๆนะ เอาใส่เข้าไปเลยนะ อ่าโอเค เดี๋ยวก็จะมุมอ่านมุมมาทางนี้ อ่า จะได้เห็นกันนะครับ นี่นะครับ มีอ่าขาใหญ่ๆนะ มีบล็อกใหญ่ๆแป๊บนะครับ ตรงนี้ก็จะมีรูใหญ่ๆเนี่ยตรงนี้ นะครับ ไม่ต้องกลัวมันไม่โดนชิป เอาไอ้นี้แกนนะครับ นี่ใส่เข้าไปปึ๊บ อ่าเนี่ยนะ อ่า ใส่เยอะ อ่าพอเสร็จเข้าไปปั๊บ ก็หมุนนะครับปุ๊บมันก็จะเข้า ถ้าไม่ได้ก็ ไม่ต้องไปฝืนนะ เดี๋ยวไอ้นี่มันหัก อ่าเนี่ยครับ ก็จะอยู่แน่นปึ๊กแล้วนะครับ ประมาณนี้ อ่า พอเสร็จปั๊บเราก็ ซ็อกเก็ตนี้มันก็จะเป็นตัวเมียอยู่แล้วนะครับ ก็ ไม่แน่ใจว่าท่านเห็นไหม อ๋อเห็นอยู่นะครับ ก็ใส่เข้าไปแทนได้เลยนะครับ ถ้าใส่ไม่ได้มันก็ไม่เข้าแค่นั้นเอง ถ้าไม่ได้ก็กลับข้างอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ใส่เข้าไปให้มันเข้า มันก็จะแกลกดังแกลกนะครับ จบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทดสอบดู โอเค ผู้ชมครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปทดลองเปิดดูนะครับ อ่าแล้วก็ทดลองเปิดดูว่ามันสว่างไหมอะไรยังไงไหมนะครับ ก็ถ้าสว่างแล้วก็โอเคก็ ดูพัดลมดูอะไรว่ามันร้อนปกติไหมนะครับไม่ต้องกลัวไฟช็อตนะครับ ไฟอ่า ดี ซี ไม่ช็อตเรานะครับ อ่านี่ก็ ก็โอเคเลย นะครับ ก็ค่า อ่ามัน หกพันห้าร้อย เค นะครับ หกพันห้าร้อย เค ก็เป็นไฟ daylight นะ ก็แสงเดียวกับแสงกลางวัน ก็กลางวันก็จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ โอเค สว่างดีนะครับ แล้วก็ฟังเสียงพัดลม มันร้อนผิดปกติไหมอะไรไหม ถ้าไม่ผิดปกติเราก็ใส่กลับครับท่านผู้ชมครับ เมื่อเราทดลองหลอดสำเร็จนะ อันนี้ฝั่งขวานะ เดี๋ยวจะไปทำพาไปทำฝั่งซ้ายต่อ แล้วก็ปิดตรงนี้เข้าไปนะครับ กันน้ำ น้ำจะค่อนข้างเยอะ มิตซูบิชิชอบน้ำด้วยนะครับ อ่า นี่ก็ใส่เข้าไปแล้วก็ขันน็อตให้เรียบร้อยนะครับ เทคนิคก็คือขันตัว บนตัวนี้ก่อนนะครับ เพราะตรงนี้จะมีเดือยล็อกให้นะครับ แล้วก็ขันตัวนี้ก่อนเพราะมันเป็นจุดที่ขันง่ายนะครับ แล้วก็ขันตรงนี้แค่นี้ก็อยู่แล้ว ฟังเสียงนกกระเบากระเบานะ อย่างที่บอกนะครับ ก็แนะนำเพราะว่าค่าความสว่างค่อนข้างใช้ได้เลย แล้วก็ เสียงพัดลมก็ไม่ดังมากนะนะครับ ถ้าบางยี่ห้อถ้าไปได้ชิปของฟิลิปได้ยิ่งดีนะ อันนั้นจะสว่างแบบโอ้โหแม่เจ้า กล้วยกล้วยทอดเลยนะครับ ก็โอเค เรียบร้อย ระวังน็อตร่วงไปด้วยนะ ผมเคยทำร่วง ก็ต้องหาน็อตใหม่มาขี้เกียจรื้อ นะครับ หาไม่เจอมันก็อยู่ในนั้นแหละ แล้วเวลาเราไปทำ DIY อย่างอื่นเราก็เก็บมันออกมา อ่า นี่เสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จ เราก็ใส่หน้ากากอันนี้นะครับ กลับเข้าไป อ่า เดี๋ยวผมก็จะไปเปิดทดลองให้ทุกท่านดูอีกรอบหนึ่ง นะครับ เวลาใส่ก็ไม่ต้องอะไรมากนะครับ ดันเข้าไปตรงๆแค่นี้ไม่มีหลุดนะครับ ถ้าถ้าท่านไม่ง้างบนง้างล่างจะไม่หลุด ถ้าดึงออกมาตรงๆก็ต้องดึงแรงมากนะครับ ถ้ารถใช้งานปกติมันจะไม่มีทางหลุด โอเค เดี๋ยวจะไปเปิด รอบหนึ่ง ครับผม ความสว่างก็จะประมาณนี้นะครับ ตาลายเลยนะครับ
ผมอ่าท่านผู้ชมครับฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ สามารถดัน ข้างล่างนะครับดันข้างบนออกมาได้ง่ายๆนะครับ ง่ายๆตามที่บอกนะครับ ครับท่านผู้ชมเทคนิคนะครับให้ขันน็อตนะครับตัวในก่อนอ่า แต่ถ้าแค่ไอ้นี่แล้วก็เก่งแล้วถ้าจะขันตัวนอกตัวในก่อนก็ได้ถ้าขันตัวในก่อนมันจะดีเพราะว่าตัวนอกมันขันง่ายนะครับ ตัวนี้โคมก็จะร้อนหน่อยเมื่อสักครู่ผมเอาไปทดเปิดทดลองพร้อมกับฝั่งนี้ นะครับก็ขันน็อตออกมา น็อตร่วงน็อตหายไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่ามันมีอ่าไอ้เบอร์ตัวนี้มันเป็นเบอร์ทั่วไปหาได้ง่าย นะครับน็อตตัวไหนก็ใส่เข้าไปได้ ขนาดประมาณประมาณหนึ่ง เสร็จแล้วค่อยถอดตัวนอกนะครับ มันจะมีเขี้ยวพยุงอยู่ นี่เดี๋ยวขออนุญาตต้องปล่อยมันเย็นแป๊บหนึ่งค่อนข้างร้อนเลย อ่า อ่าเสร็จนะครับก็มาเช่นเดิมนะครับผมก็ อ่าในโรงงานเขาไม่มีเทปพันสายไฟพันมาให้แบบนี้นะผมมาพันเองนะครับกันน้ำอ่าครับแค่ขั้นเดียวพอ ท่านก็กดตรงนี้นะครับ อ่าก็ซ็อกเก็ตก็จะออกอันนี้ก็จะเป็นหลอดซึ่งอย่างที่อ่าเวลาถอดนะครับ หมุนแคลกนะครับหมุนซ้ายแล้วก็ออกมาถามว่าเวลานิ้วท่านโดนอ่า กระจกทังสเตนนี้เป็นอ่ามันจะทำให้หลอดอายุสั้นเท่านั้นเองเพราะมันจะมีไฮโดรเจนมีอะไรค่าต่างๆมา เวลามันปกแต่งแสงออกมาแล้วมัน มาอ่ามันจะเป็นการรบกวนทำให้ อ่าอายุหลอดมันอายุสั้นนะครับแค่นั้นเองส่วน ถ้าโดนแล้วทำยังไงก็เอาผ้าสะอาดเช็ดเท่านั้นเองครับมันก็จะกลับมาปกติไม่ต้องไปซีเรียสนะบางท่านถามว่าเออมือไปเผลอไปโดนอ่ากระจกของไฟซีนอนมันจะเป็นยังไงไหมโดนขดลวดทังสเตนพวกนี้มันจะเป็นไรไหมนะครับถ้าโดนก็ไม่เป็นไรโดนก็เช็ดเอาแต่ให้ดีที่สุดคืออย่าไปโดนนะครับถ้าโดนก็ผ้าสะอาดเช็ดโอเคตัวนี้ก็จะเหลืออ่าแต่ถ้าท่านสังเกตเห็นนะถ้าท่านเห็นเนี่ย อ่าก็ใกล้แล้วนะครับเนี่ยใกล้จะไหม้แล้วนะครับ อ่าขดลวดเริ่มผสานหากันแล้วก็ ใกล้กำลังจะได้เปลี่ยนนะครับหลอดพวกนี้มันของอัสแลมนะ ของเยอรมันดี อ่ารถคันนี้ก็เกือบหกปีถือว่าใช้ได้เพราะว่าค่อนข้างถ้าจะลุยป่าบ่อยก็จะใช้ตัวนี้บ่อยนะครับ ครับท่านผู้ชมเช่นเดิมนะครับให้สังเกตอ่า ซ็อกเก็ตที่มันเป็นอันใหญ่ๆนะก็ดันมาหาอันใหญ่ๆเหมือนกันนะครับ พอเสร็จก็ดันเข้าไปนะ อ่าดันเข้าไปค่อยๆนะครับเนี่ยมันกิ๊กๆแล้วก็หมุนนี่ก็แน่นแล้วนะครับก็คืออยู่ละนะครับฝั่งนี้มันก็จะได้ระบายความร้อนเต็มที่ นะครับฝั่งนี้ก็อาจจะทึบหน่อยไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นการบังแสงนะครับก็โอเคตามนี้
ท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวเราก็หลังจากนั้นนะครับอ่าก็ใส่เข้ามาได้เลยถ้ามันไม่ตรงมันก็จะใส่ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ดันเข้าไป ในซ็อกเก็ต ให้มันดังแกลก ครับอ่าถ้าไม่ได้ก็สลับข้างเท่านั้นเอง เนี่ยมันก็จะดังแกลกนะครับเสร็จแล้วก็ อ่ากันน้ำ นะครับกันน้ำเข้าไม่ได้กันน้ำออกแต่กันน้ำเข้า อ่าโอเคนะครับ อันนี้เราสามารถทำเองได้นะ เสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ก็ใส่เข้าไปแล้วขันน็อตสักตัวหนึ่งก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะทดสอบกัน ก่อนก่อนที่จะประกอบเนาะ
โอเคเดี๋ยวจะไปทดลอง
ท่านผู้ชมครับถ้าไม่ติดก็สลับขั้วเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าซ็อกเก็ตนี้นะครับมันสามารถสลับกลับหัวกลับหางได้นะครับถ้าไม่ติดก็กลับแล้วก็ระหว่างที่ท่านทดลองก็ระวังมือไปโดนพัดลมนะครับเลือดนะ บอกไว้ก่อนนะครับ สำหรับพัดลมระดับ แปดพัน ลูเมนขึ้นไปหรือตั้งแต่ สี่พันสองร้อย ลูเมนขึ้นไปโดนนี่ไม่ได้เลยนะครับบอกไว้ก่อน อ่าก็โอเคเสียงพัดลมก็ดังใกล้เคียงกับพัดลมแอร์เลยนะ <laughs> อ่าแล้วมันก็จะเบาลงครับตามระดับความร้อนถ้าอากาศเย็นมันก็จะไม่ไม่ไม่ อ่าถ้าอากาศมันเย็นมากมันก็จะไม่ไม่หมุนแรงเราก็จะไม่ได้ยินเสียงดังนะแต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้าเราเปิดกลางวันแบบเนี้ย พัดลมจะหมุนค่อนข้างแรง ครับ นี่แหละ อ่าขันให้แน่น โอเคครับท่านผู้ชมพอดีมีรถมอเตอร์ไซค์ผ่านบิ๊กไบค์เสียงดังก็ ชะลออ่าโอเคพอเราขันเสร็จท่านก็จะได้ยินเสียงพัดลมนะถ้าอากาศแบบร้อนๆแดดจัดๆแบบนี้ก็จะได้ยินเสียงพัดลมดังหน่อยนะครับก็ อ่าเช็ดทำความสะอาดเล็กน้อย <laughs> ตามนี้ครับ ถามว่ามันร้อนกว่าทังสเตนไหมมันก็ มันไม่ร้อนเท่าทังสเตนนะครับแต่ว่ามันก็จะมีความร้อนพอประมาณเพราะโดยลักษณะของอ่า หลอดชิปที่มีขนาดใหญ่ขนาดนี้นะครับก็จะร้อนอยู่แต่ไม่เท่ากับขดลวดนะครับ ไอ้เจ้าพวกนี้นะครับ มันจะให้ความร้อนมากกว่าอยู่แล้วนะครับสำหรับความร้อนส่วนแสงสว่างมันจะสู้พวกนี้ไม่ได้พวกนี้จะสว่างกว่าสองเท่าโดยปกติ แล้วก็ตัวนี้ต่อหลอด สามสิบสอง วัตต์ แต่ตัวนี้ต่อหลอดก็คือ อ่า ห้าสิบห้า วัตต์นะครับ ซึ่งก็เกือบเท่าหนึ่งอยู่แล้วนะครับ ก็จะสามารถลดกำลังไฟฟ้าในรถของเราได้เยอะพอสมควรนะครับ โอเคสำหรับท่านที่สนใจเจ้าชิปนะครับ headlight ตัวนี้ผมก็จะใส่ลิงก์ที่มาของของที่ผมสั่งมานะครับ ด้านล่างนี้ท่านสนใจก็กดเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับ ก็ถ้าท่านสังเกตอ่ะอันแรกก็อาจจะเป็นลิงก์ที่ของนะครับ อันที่สองถ้าท่านตาดีๆนิดนึงนะครับ จะสังเกตเห็นโค้ดลด สิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง สิบสองเปอร์เซ็นต์ บ้างนะครับ อย่าได้พลาดเชียวนะครับ โอเคครับ CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางนะครับ เดี๋ยวก็ใส่เข้าไปพาทุกท่าน อ่า นี่นะครับ จบละ ง่ายนิดเดียวนะครับ เปลี่ยนหลอด headlight ซึ่งกำลังจะไหม้แล้วนะครับ ของผมมันสังเกตก็คือมันติดกันละนะครับ โอเค ขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วก็สบายดีนะครับ พี่น้องชาวลาวแฟนคลับก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ อย่าลืมใต้ลิงก์นะนะครับ สั่งมาได้ของ Banggood นะครับ สินค้าถูก อ่า มีคุณภาพแล้วก็ได้รับสินค้าแน่นอนครับผม บ๊ายบายครับสำหรับคลิปนี้
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย